Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Call of Duty Warzone Mobile นะคุณดูนะ ใน patch สองจุดเจ็ดจุดสาม นะท่านผู้ชมนะ มีการอัปเดตมาใหม่นะครับเออประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม นะ ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าการอัปเดตครั้งนี้นะครับ มันก็จะมีในส่วนของเจ้าตัว Battle Pass มาใหม่นะฮะ แล้วก็อีเวนต์ต่างๆนะครับเออแล้วก็ในส่วนของอะไรนะไอ อ่า Homelander นะครับเอ่อเป็นในส่วนของ skin นะท่านผู้ชมนะผมจะเปิดให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าขึ้นในนี้ไหมนะฮะท่านผู้ชมนะ Homelander อยู่ไหนวะ นี่นี่นี่ นี่ดาบอยดาบอยมาโกโนดโกตรึง นี่ อันนี้ก็เป็นชุดเขานะครับ ถ้าเราเล่นมันก็จะได้นะครับ ประมาณเอ่อเท่าไหร่นะ เติม สองพันสี่ร้อย ซี พี นะครับ แม่ง สองพันสี่ร้อย โอ้โห หกร้อยเฮียเจ็ดร้อย หนักอยู่นะคนดู อันนี้อันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับ อยากเติม Homelander อะไรก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่เล่น แล้วแต่ตรึงนะ เออเอาเป็นของแบบว่าที่มันมันค่อนข้างที่จะมีอะไรที่จะมันจำกัดนะครับ Battle Pass อะไรพวกนี้ก็มีนะ ใครอยากเติม Battle Pass อะไรก็ได้อันนี้แล้วแต่นะอู้นี่ ซี พี พันหกอุ้ยแม่งน่าน่าซื้ออยู่นะเนี่ย คนดูปืนเนี่ยดากอนเอาว่ะเอาว่ะอ่าท่านผู้ชมนะเราจะมาเล่นกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะไป let's go เอาล่ะโคตรโหดโคตรตรึงลุยกันเลยเด้ครับ อันนี้พี่เล่นอยู่ในโหมด cast นะคนดูนะโคตรตรึง มาว่ะ มาว่ะมาว่ะ เฮ้เฮ้ boy มาแล้วว่ามาแล้วว่าคนดูยังโหดยังตรึงอันนี้พี่ก็เล่นในโหมดของโหมด Clash นะเออมันก็จะสลับมาเรื่อยๆนะครับโหมด Clash นะโอ้โหปืนโคตรโหดโคตรตรึงอ่ะคนดูดูดิ นี่แอคหล่อแอคตึงโชว์น้องๆหน่อยละกัน อิจฉาละดิ อันนี้มันเป็นปืนแบบว่าพี่เลี้ยว <laughs> เล่นเล่นมาเวลเวลตันนะคนดูนะไม่ใช่เวลตันเนี่ยเวลเยอะนะครับมันก็เลยได้ skin ปืนมาใช้นะเออยังโหดว่ะโอ้ quick ด้วย quick load แม่ยังตรึงว่ะ เนี่ยมีพกพกแบบพกคู่ด้วยโอ้โห พร้อมเพรียงครับพร้อมเพรียงที่ไม่ใช่พร้อมเพรียฮะ easy bro มาว่ะมาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะโชว์ปืนสักหน่อยนี่เออสะท้อนแสงซะด้วยนะประเด็นน่ะ เฮ้ยขอสับใหม่อีกรอบหนึ่งนี่ นี่เอาว่ะ ไปลุยครับเอสโซเยสเอสโซเยส แคทหมดแคทโอ้โห โอ้โหโอ้โหดิโอ้โหปืนแม่งปืนแม่งโคตรจัดนักจัดเต็มอ่ะคนดูนะตอนนี้ เฮ้ยเอาว่าเอาว่าไปเดี๋ยวลุยเลยครับ ว่าปืนนิ่งจริงยิงนิ่งจริงเนี่ยปืนเวลาปืนแบบมันแต่งมาจัดเต็มอย่างพวกเนี่ยโอ้ยิงโคตรนิ่งอ่ะคนดูดูดิ โอ้โห เอาว่าโอ้โหอย่างนี้ก็บวกได้สบายเลยนะคนดูถ้าปืนยิงมันนิ่งขนาดนี้ เอาดิเอาดิเฮ้ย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  โยนไปก่อนโยนไปก่อน ใส่กอก่อนนะครับคนดู ลุยเลยเด้ครับ เฮ้ยหมอกหมอกหายแล้วโอเคสวย เอ้าโอ้ยกระสุนหมด สวยตุเย่ครับ ระยะไกลระยะไกล โอ้ยิงโคตรดีคนดูดูดิโอ้ปืนแม่งดีจัดๆเลยนะนี่ ใครมันเล่นหมอกนักหนาวะ โอ้ยโอ้ยหมอกพิษหมอกพิษ เรือนรางเจือนจางในหมอกพิษ มาว่ะมาว่ะ โกโนดโกตรึงลุยกันเลยเด้ครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหกดยับยับกดยับยับบอกเลย สวย หัวอยู่หัวอยู่โอ้ยเก็บสอง ว้าย <laughs> เฮ้ยปืนแม่งดีว่ะ เฮ้ยใช้ได้ว่ะคนดูนะ แต่ปืนนี้มันดีกว่ามันมีไอตัวปืนดีเหมือนกัน แหม พี่ต้องโชว์แล้วเด็กอย่างนี้คนดูนะ S O yes S O yes อะดิอะดิ ว้าว very nice bro มาดิมาดิ โอ้ไปดีกว่าว่ะลุยได้เด็กอย่างนี้เรา ได้ แม่งชอบว่ะปืน มันเติม Battle Pass ไม่ได้อะคนดูผมไม่เข้าใจนะ มันบอกว่าประเทศคุณไม่พร้อมให้บริการเออผมก็จะเติม Battle Pass สักหน่อยนะอดแล้ว <laughs> อดเติมแล้ว เธอจะพูดไม่ออกอยากบอกเธอว่ารักเหลือเกินนี่ อุ้ยปืนแม่งดีจริงนะเนี่ยปืนเนี่ยผมดูจากส่งนะผมไปยึดที่ก่อนยึดพื้นที่ก่อน แอลลันฟอสแอลลันฟอส ลิงรอเลยนะครับใครใครจะแหลมเข้ามานี่ไงนี่ไง อืมนี่ตัวหนึ่ง สวยสวย เฮ้ย สวยทำดีครับพี่ สวย มันมีตัวหนึ่งอยู่นี้ พกพกคู่ นี่พกคู่โนตึงสวย โคโนดโคตรึง เดี๋ยวระเบิดไปก่อนได้ไหม ฟับ ฟับ เอาดิร่วงโคตรโหด อัดหัวเต็มเต็ม กระสุนมาละกล่องกระสุนแล้วมานะคนดูนะมาซุ่มยิงโนตึงโนก๊อตตรงนี้ดีกว่า โยนระเบิด อืม ระเบิดเหยียบระเบิดเหยียบ เก้าเก้าอ่ะโหได้อยู่ได้อยู่อย่างนี้ เวลาที่เธออยู่ใกล้ๆฉันอยากจะบอกเธอแค่ไหน สวย เว้ย เว้ยระเบิดไฟระเบิดไฟใครวะ เอาดิอุ้ย <laughs> เฮ้ยปืนแม่งดีว่ะคนดูผมชอบว่ะปืนนี้ใช้ได้ใช้ได้ ลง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 เติมลงเติม อืมเฮ้ยถ้าใส่ scope สั้นกว่านี้โอเคอยู่นะมัน scope มันไกลไปผมขี้เกียจสเปรย์สเปรย์เมาส์เวลายิงนะครับ ปืนแม่งอย่างนิ่งอย่างดี โอ้โดนกระสุนอะไรวะ โอ้ ได้ ไอ้หนู เดี๋ยวเจอกันแป๊บหนึ่งขอเปลี่ยนปืนแป๊บ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคนดู นี่มันต้อง loadout sniper มา <laughs> มึงตายแน่กูบอกเลยคำเดียวไปเที่ยวหวัน ไหนอยู่ไหน เฮ้ยอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งแพ้แม่งเหลืออีกสามตัวอะไรวะ เออ เอออุ้ยอุ้ยแพ้ได้ไงวะ เออแพ้ได้ไงอะ อะไรอ่ะเฮ้ยเรารู้เราจะออกไปดูว่าปืนมันแต่งได้ไหมนะผมจะออกมาดูว่าอ่าอ้าว มันต่อเลยเหรอ พี่เล่นต่อเลยเหรออย่างงี้ วิ ผมก็จะเข้ามาดูก่อนนะว่ามันแต่งปืนอะไรได้เพิ่มไหมแม่งมาเลยวะ แม่งให้เล่นเลย เอาได้เล่นกันเล่นไม่ว่ากัน M E U V yes so yes L ล้านป๊อต L ล้านป๊อต โคโนดโคตรึง รอรอมันมาก่อน มาว่ามาว่าเฮ้ยเมื่อกี้จะเอา snipe มาเก็บมดซะหน่อยนะคุณดูนะจริงๆถ้าเติม Battle Pass ได้สบายแล้วผมบอกเลย ผมชิลแล้วนะถ้าเติมได้นี่ อยากบอกเธอว่ารักเหลือเกิน เว้ยแม่งผมชอบอ่ะผมชอบโชว์ปืนให้ทุกคนดูอ่ะ เราจะได้เห็นเหมือนกันนะ <laughs> มาเว้ยตรงเนี้ยมุมดีแล้วถ้าขึ้นตึกตึกเนี่ยไปไปซุ่มยิงนะครับคนดูนะ นี่ scope มันไกลโพด อยากได้ scope ใกล้ๆสักหน่อยแต่ปืนมันก็ไว้ยิงระยะไกลเลยเอาจริงๆอ่ะ นั่นไงนั่นไง หัวหัวหัวสวยโอ้โหปืนโคตรนิ่งของคนดู โอ้ ตายไวพูด เอ็ม สิบหก นี่ก็โหดอยู่นะ อยากเติม Battle Pass เติมไม่ได้อะคนดูเราอยู่นอกโซนเขานะ ถ้าเราอยู่โซนแบบพวกอเมริกงอเมริกาอย่างงี้ได้อยู่นะครับโซนแคนาดาอย่างเงี้ย ผมใช้วีซ่าไปวีซ่าเติมก็ไม่ได้นะบัตรวีซ่ามาสเตอร์การ์ดอะไรพวกเนี้ยเหมือนเดิม ไม่ให้เติมนะคนดู คนไทยคนไหนเติมได้ยังไงบอกผมหน่อยนะครับ แม่ง เติมไม่ได้วะ ไปไปไป ฉันอยากจะบอกเธอใกล้ๆฉันอยากจะจูบเธอแค่ไหน คือด้านบนก่อนที่นี่ผมจะขึ้นไปซุ่มด้านบนนะครับ แบบโนตรึงโนก็อตอ้าวล่วง วิ่งเพลินโพด อันนี้พี่ต่อเมาส์คีย์บอร์ดเอานะคนดูนะวิธีการต่อเมาส์คีย์บอร์ดอยู่ด้านล่างคำใหญ่แต่คลิปแต่คนดูเด้อ เฮ้ยอันนี้มันยังไม่ถึงยังไม่ถึงมันต้องชั้นบนหน่อยๆเนี่ย เล่นด่านนี้ก็มันดีอย่างนี้นี่เองแหละโอเคระเบิดตีนวางตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมีคนมาหิวเรา ไหนมุมอยู่มุมไหนกัน โยนกล่องปืนก่อนเลยครับอย่างแรก ครับเก็บครับ สวยทีนี้โดด เฮ้ย อ้าว easy easy หัวแตก easy อุ้ย easy เฮ้ย เออหัวแตก เออหัวแตกโอ้โหหัวแตกรัวๆคนดูโคตรชิล อุ้ยอุ้ยหืมวืดอุ้ยวืด อุ้ยวืด อุ้ยวืดไอ้เหี้ยวืดหมดเลย เออ มีตัวล่างตัวหนึ่งตัวนี้ ยิงยิงเนียนเลยนะน้อง หมอบลงไปน้อง หมอบลงไปน้องหุย หุยแม่งผิวแม่งผิว จริงๆผมควรนั่งยองๆเอา โอ้โหแม่งแม่งวิ่งไปไหนมึงวิ่งไปไหน อ่ามุมนี้เห็นหมดอ่ะคนดู นี่ยิงไก่ ยิงไก่อุ้ย ยิงไก่ ยิงไก่หัวแตก ยิงไก่เฮ้ยเฮ้ย <laughs> นี่หัวแตกสองหัวแตกสามเอ้ย นี่เดี๋ยวเป็นไงล่ะล่วงครับ โหบอกเลยนะคนดูกินนิ่มถ้าถ้าฝั่งนู้นมันไม่มีคนมายิงผมสักทีเนี่ยผมกินนิ่มนะ เห็นหมดอะบอกเลยตอนเนี้ย แล้วสโคปเป็นแบบอินฟราเรดซะด้วย เอ้ยแต่ก็ต้องใช้ฝีมือในการยิงอยู่นะพอตัวอยู่ อืมแม่งไม่ตายว่ะ เพื่อเราอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับมันซุ่ม มันถ้ามันไกลเกินเกินผมไม่ค่อยอยากยิงเท่าไหร่ เฮ้ย ไอ้พวกไม่นิ่งอ่ะยิงยากนะครับมันเดินเนี่ยมันเดินอย่างเงี้ย มันเดินเฮ้ย ต่อเมาส์จริงไหมเนี่ย มันไม่โดนใครเลยวะทำไมคนมันมากองรวมกันตรงนี้วะ เนี่ยทำไมคนมากองรวมกันตรงนี้ ทำไมบอทมากองรวมกันตรงนี้วะ เป็นอะไรกันน่ะ นั่นไงโหไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ยิงเนียนไอ้สัตว์ <laughs> ยิงเพื่อนกูเนียนเลย <laughs> ว่าแล้วทำไมบอทมันไม่มาตีกันสักทีเฮ้ย อืม เออล่วง มันมีคนมาไงคนดูนะ คนมาแบบมามามาอยู่ตรงหน้าบ้านผมแล้วบอทมันไม่วิ่งมันไม่กระจายเพราะบอทมันจะไปล่าคนอย่างเดียวไอ้ตัวตัวนั้นตัวเดียวแม่งมันยิงเก็บฟรีเลยเนี่ย เออ เอออุ้ย วิ่งไปไหนวะ นี่ รอดูรอดู อุ้ย อุ้ยมีคนยิงผมว่ะเห็นแล้วเห็นแล้ว มีอยู่สองนัดนะเนี่ยผมมีอยู่สองนัด มีอยู่สองนัดเองไงเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นคนมันยิงผม ว้าวเอาดิเอาดิ อย่านะน้องเดี๋ยวร้องนะจ๊ะบอกก่อน เฮ้ยนั่นไง เห็นแล้ว อุ้ย ไอเสย แอร์เสยเฮ้ยถึงเวลาบูแล้วเว้ยวู้ฮู้ ลอยลงมาแล้วครับฟิว ฟิว ฟิวจุ๊บเม่งมีอะไร จุ๊บเม่งมีอะไรโอ้ย ล่วงสไนก็โหดอยู่นะคนดูสไนก็สนุกอยู่นะครับพอได้พอได้ มาว่ะมาว่ะ ไอ้ยับ เอาละเอาละ โอ้ยฝั่งนั้นมันชนะไปแล้วอ่ะโอ้โหคนดูโอเคนะครับท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Call of Duty Warzone Mobile นะยังไงก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับในแพทอัปเดตใหม่นะท่านผู้ชมสนุกนะครับอืมเออสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่โค Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าเคอตรึง